ทำไรตัว
หุงข้าวครับ
หุงได้แน่นะแบบเนี้ย
ได้ดิ
ฮะ
ได้
เสาให้กับหอมมะลินะ
ครับ
จะไปทำอะไร
ข้าวผัดปูข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูพรุ่งนี้นะ
ใช่ใช่
อ่าจะ
แล้วก็เยอะๆเราหม้อหุงข้าวไม่ทันโอ้ยตีป้อมอยู่เนี้ย
อ่า
แล้วก็ใส่ข้าวหนึ่งองคุลิมัน
คือหม้อหม้อหม้อเราเนี่ยหม้อเรามันเล็กนะ
ใช่
หุงเตาแก๊ส
ต่อแก๊สเลย
ชัวร์นะตัวนะ
ตัวเปิดไฟเบาๆหลีไว้แค่นั้นแหละ
เอา เอาจะดูอย่ารอดูจีต๊วยหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวจีต๊วยบอกว่าทำได้
โอ้ยแพ้แล้ว โอ
<laughs> ตี
้
ตีว่า
ตีป้อมอยู่โถ เดี๋ยวพอฟองมันฟอดนะฟองมันฟอดนี้ปุ๊บเราก็หลีไฟหน่อย
ฟองฟองมันฟอด
เออแบบฟองมันจะฟูขึ้นมา
ฟองมันฟูขึ้นอ่า
เดี๋ยวมาดูว่าหม้อไฟฟ้าอันนี้ไหนอร่อยกว่า
ไม่รู้ อ่า
อ่า
แต่การผสมผสม
ผสม
ผสมข้าวก็เหมือนเหมือนกันนะ
เหมือนเดิม หนึ่งนิ้วเนี่ยหนึ่งข้อเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ข้อเล็กข้อใหญ่
แล้วถ้าเข้าเข้าไปข้อนึงอะ
แล้วก็ไปข้อหนึ่งก็เสียวนิดนึง คือบางคนนี่บอกว่าถอดแหวนไหมคะบอกอ๋อไม่ต้องค่ะถอดนาฬิกาดีกว่า
อ่า <laughs>
อุ้ย
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
ไปไหนเชฟ
นะ วันนี้พา นอกสถานที่ออกกองก็อย่างที่บอกอะนะ
อ่าทำแจก
ที่เราหุงหุงข้าวไว้เมื่อคืนเนี้ยที่ไอ้ตัวมันหุงอะเราก็จะไปผัดข้าวผัดปูแจกแต่ซื้อมาแค่สองกล่องเอง
ครับ
มันแพง
แถมไส้กรอกไปด้วย
เออก็เลยซื้อไส้กรอกมาเพิ่มสองกล่องแม่งกดไปเป็นพันเลย
อ่า
โคตรแพงเลยปูอะนะเพื่ออยากให้เพื่อนๆได้กิน
ครับ นะ
สิ่งดีๆมั่งเดี๋ยวตอนนี้ร้อนนอกก่อนร้อนว่ะ
Ballistic missiles yesterday. They are reaching the levels that threaten not only the peace of the Korean Peninsula, but also in Northeast Asia and the world.
ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอ
รู้เรื่องนี่ข่าวจากบ้านเลยเนี่ยข่าวที่บ้านความเคลื่อนไหวของแถวบ้าน
เหรอมันมันบอกว่าอะไร
หมอตอนนี้ที่บ้านน่ะหิมะตกหนัก
อ๋อเหรอ
เออบอกไปไหนมาไหนให้ระวังเดินทางปลอดภัยให้ระมัดระวังถ้าเป็นไม่ได้ให้พยายามอยู่แต่ละบ้านอย่าออกไปไหนตอนช่วงอยู่ที่ลอสแอนเจลิสก็ช่วงหน้านี้แหละมันก็
อ๋อ
จะไปไหนมาไหนลำบากหน่อย
เหรอ
ส่วนมากพี่จะอยู่แต่ละบ้านไม่ค่อยออกไปไหน
ประเทศไทยนี่หน้าฝนนะ
โอ้ประเทศไทยนี่เข้าหน้าฝนร้อน
อ๋อแต่ถ้าต่างประเทศนี่เขาจะหนาวแล้ว
โอ้ยหนาวเดี๋ยวพี่กะโอ้โหปรับตัวโคตรตอนมาอยู่ใหม่ๆโอ้โหต้องนานกว่าจะปรับตัวเข้ากับประเทศไทยได้
คือตอนแรกอยู่อเมริกาอยู่ลอสแอนเจลิสนี่หล่อขาวเลยอะ
อ่า โอ้โหไม่ต้องสืบอะ
มาอยู่นี่แพ้อากาศ
แพ้แพ้น้ำน้ำกัด
อ๋อน้อง กัดเยอะจัง
แพ้แพ้คอลีน
แพ้คอลีน
แต่กัดหน้าพังหมดเลย
โอ้ยคนหรือปลาทองเลย <laughs> มาวันนี้แดดเปรี้ยงแล้วก็ไปใต้สะพานกันเหมือนเดิม
อ่า ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นแหละกูว่าเดี๋ยวฝนตกแน่เลยไอ้เหี้ย
<laughs>
บ่ายสองบ่ายสามพอดีเขากินข้าวเย็นพอดี
ครับเปล่าเราตื่นสาย
เชื่อ มันตื่นสายได้ไงเฮียนอนเจ็ดแปดโมง
ตี
เข้าเข้าเกมตกใจไอ้สัตว์
ตีสี่ ตีสี่เนี่ยตอนแรกนั่งอยู่บ้านกลับตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วขับกลับบ้านเออสักพักนอนไม่หลับตีสี่กว่าเข้าเกมเออเล่นสักตาว่าจะได้นอนก็เปิดเข้าไปปึ้งตกใจเจอติงลี่ออนอยู่เอ้ยยังไม่นอนอีก
ไอ้สัตว์กูว่าตกใจเหมือนกันไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่เชิญเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยมันยังไม่นอนอีกเหรอวะ เอ๊ะถึงแล้ว
นะ
อ่าเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
อ่า
อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผมอ่าวันนี้ก็พาออกนอกสถานที่
อ่า
อ่าอย่างคลิปที่แล้วนี่เคยเป็นใต้ทางด่วนเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ก็ใต้ทางด่วนอีกแล้วเพราะเรา
ไอ้สะพานข้ามมอเตอร์เวย์
อ่าเส้นตัดใหม่เรากลัวฝนตกไง
ได้
ถ้าฝนตกเราก็อยู่ใต้ทางด่วนก็ยังหลบฝนได้นะ
อ่า
วันนี้ผมก็จะมาผัดข้าวผัดปู แจกเหมือนกันนี่ตรงนี้คนเยอะด้วย เนี่ยพวกคนขับรถนะทำงานนะ
ครับ
มาจอดนอนจอดพักกันเยอะผม
จัดแจงของก่อน
จัดแจงของก่อนแล้วกันหั่นเล็กออกอ่ะ ก็เผื่อ ไม่เยอะเผื่อมันปูมันไม่เยอะไง
ใช่
เราน่าจะเสริมเสริมเสริม
เสริมเสริมมาอีก
น่าจะเสริมใส่กรอกลงไปนะ
<laughs>
ก็จะเสริมไส้กรอกลงไปหน่อยนะ
ครับ
แต่แต่ถ้าจริงๆก็ไม่อยากจะใส่หรอก
ทำไม
ให้มันอยากเป็นข้าวผัดปูล้วนๆนี่ดูปู
<laughs> อ่า
เนื้อปูแบบแน่นๆปูโลนึง
ครับ
แต่นี่ลองเผื่อไว้เฉย
นี่เราก็หั่นในนี่เตรียมไว้แล้วนะ
อ่า
ต้นหอมแครอท ข้าวผัดปูไม่มีอะไรมาก ไหนลองบอกวิธีทำข้าว
ผัดข้าวแค่นั้นเองก็มีแค่เกลือซีอิ๊วขาวน้ำตาลข้าวผัดปูต้องอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เนยแล้วล่ะ
อ่า
ต้องใส่เนยเนยต้องเนยต้องเนยแบบว่าเนยดีหน่อยนะอันนี้เป็นไส้กรอกไก่นะ
ครับ สลามทานได้
อ่าเผื่ออิสลงอิสลามไปซื้อปูเมื่อวานนี้โอ้โหมันมีสองแบบว่าเรียงกันเยอะที่แมคโคร
อ่า
แล้วก็ดูราคาสองร้อยกว่าบาท
อ่า
แล้วก็หยิบเลยสองแพ็คเลยคิดเงินพันกว่าบาท ไส้กรอกแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทตกใจหมดเลยเฮียลุงวิ่งไปกดตังค์ด้วยอ่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนผัดเลยอ่ะอันนี้เตรียมวัตถุดิบอย่างเดียว
อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูดิบก็รอปูนึ่ง
ครับ
นึ่งปูอยู่ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มมันเลย
เออ
เราต้องเสียงดังนะ
ได้
ไม่งั้นไม่ได้ยินอ่าเดี๋ยวตีไข่ก่อน
กี่ฟอง
สี่ฟองก่อนเลยเราจะผัดทีเยอะๆไง
ครับ
อันนี้ไข่
ก็แล้วแต่จะใส่ลงกระทะเลยก็ได้ไม่ต้องตีหรือว่าจะตีก็ได้แต่ผมชอบตี
อ่า
เดี๋ยวเราตักข้าวไว้รอก่อน
นี่ข้าวหุงไว้
นี่ข้าวเราก็แช่ตู้เย็นมาอย่างดี
ต้องใช้ข้าวเย็นนะ
อ่า ถ้าถ้ามันดีนะเราก็จะไปทำขายกัน
น่าจะได้ประมาณห้ากล่อง
เดี๋ยวผัดทีแบบเยอะๆหน่อยผัดเยอะมันก็จะยากหน่อยนะ
การปรุงการปรุง
อะไรพวกนี้
เดี๋ยวเป็นการซ้อมมือไปในตัวนะ
อ่า
โอ้โหไงควันขโมงเลยเท่ฮะ
เผากระทะแป๊บนึง
ไปใส่เนย
เฮ้ยไฟแม่งก็ร้อนกระทะไอกระเทียมก็ไหม้ไปหน่อย
อ๋อไม่ติดกระทะเลยนะ
เราต้องทำให้มันร้อนก่อนเนี่ย เผากระทะมันร้อน
ไอ้อันนี้ใส่เป็นสีสันเฉยๆนะ
ครับ
แต่ไม่ใส่ก็ได้นะแครอท
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยร่วงแล้ว มาลุ้นกันเพื่อนๆว่าวันนี้เราจะผัดได้กี่กล่อง
อ่าข้าวผัดนี่ต้องผัดแบบว่าข้าวก็เด้งเลยนะ
เนี่ยครับเกลือ
โอ้โหลมแรง
สีขาว น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ
แค่นี้
ปูที่เรานึ่งไว้ โอเค
โอ้โหปู
นี่ครับ ได้จานหนึ่งแล้วข้างล่าง
ร้อย
อ๋อลูกค้าเยอะโอ้ยทำออเดอร์ <laughs> ทำฟอร์มลูกค้าเยอะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยทำงานเราจะเหนื่อย
ลองผัดน้อยๆดูนะ
อ่า เนยเนย
เนยใส่ที่หลังก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่นะ เนยใส่ก่อนใส่หลังได้หมด
โอ้ย
อย่าลืมใส่แครอทไปก่อน ใส่ไปตอนนี้เลย แครอทก็ใส่ไปให้เป็นสีสันนะ
ครับ ไส้กรอก
นี่ก็สีสวยหน่อยนะ
อ่า
เมื่อกี้มันเยอะไง การปรุงเนี่ยผมบอกเลยน้ำตาลนี่ใส่ที่หลังสุด
ทำไม
เพราะน้ำตาลมันจะไปตัดทุกอย่าง
มา
ผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะ
<laughs>
กูจะผัดข้าวหรือกูจะปลูกข้าววะเนี่ย
ซีอิ๊วขาว
ถือว่าซ้อมมือนะ
อ่ะ
กะเอานะเพื่อนๆ
ไปหมดแล้วไส้กงไส้กรอก
เฮ้มากินข้าวผัด
ข้าวผัดพี่แจกฟรี
แจกฟรีมา เร็ว ข้าวผัดปูข้าวผัดปูพี่
ร้อนนะพี่วันนี้ ร้อนแดดเปรี้ยงเลยวันนี้
โอ้ร้อนมากเลยครับ
ผมตักให้เลยพี่ แม่มีกล่องเตรียมมาพร้อม
มาจากไหนพี่
ผมมาจากพญาไทครับ
อ๋อพญาไทโอ้โห
ครับ
พญาไทเลยเหรอ
ไกลเลยนะ
ปลาแล้วผมก็วนมาอยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ อิ่มๆมาเลยพี่
อัดอัดไปเลยโอ้ย ช้อนช้อน
ช้อนช้อนอยู่นู่น
ช้อนเราอยู่ไหน
ขอบคุณมากครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับค้าขายดีขายดีนะครับ
อ่าทานให้อร่อยครับพี่ ครับขอบคุณมากครับพี่ ครับ
ครับ
ขอให้อร่อยอร่อยร่ำรวยนะครับ
ผม
ครับขับรถดีๆครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราตักใส่กล่องไว้ก่อนนะ
ตักใส่กล่องให้พอมึงมาเคลียร์ตรงนี้ด้วยไอ้ตัว
<laughs> อะไร
มาเคลียร์ตรงนี้ออกไปด้วย
<laughs>
ไปแบบแน่นๆไปเลยพี่ นะครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับผม นี่ข้าวผัดปู
ขอบคุณครับ
ข้าวผัดปูไส้กรอกขอบคุณครับนี่ทำงานอยู่แถวนี้พี่
ครับมาส่งของส่งของ
อ๋อส่งของมาพักรถเหรอครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับทานให้อร่อยครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับผมทานให้อร่อยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยครับพี่ครับ
ทานให้อร่อยนะครับ ข้าวผัดปูครับ
ข้าวผัดฟรีพี่มาเร็ว
แจกแจก เฮ้
ข้าว
ข้าวผัดปูครับ
ขอบคุณครับผมนี่มาทำทำงานเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ที่ไหน
โอ้มาจากมาจากไกลนู่นพระรามสามนู่น
ฮะ มาจากพระรามสามนี่มาทำอะไรครับ
แน่นอนอยู่เว้ยจอดนอนอยู่
อ๋อจอดนอน
โอ้เจ้านายเห็นนะ
กินข้าวอยู่
อ๋อ
ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับพี่ครับมาเลยครับผม ขอบคุณครับ ทานให้อร่อยครับ ครับขอบคุณครับทานให้อร่อยครับผมสวัสดีครับพี่เปิ้ลนาคอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ผมมาครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับทานให้อร่อยครับพี่ครับผม
ครับ เปิ้ลนาคอน
นึกว่าพี่เปิ้ล
อะไรนะครับ จ้องก้องทรงเอครับทรงเอ
ทรงเออ๋อครับ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวผัดต่อเลยแล้วกัน นู่นเดี๋ยวไปแจกพ่อค้าแม่ขายเผื่อเขาย้ายไก่ยงไก่ย่างเรากินมั่ง
เออตรง อ่า เออ
แต่ว่ามีแรงนะ
อ่ะ
คือจริงๆนะ เราน่าจะผัดอีกประมาณนั้นสองกระทะ
ครับ
นะ
กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่มีนาฬิกา
ก็รู้ไม่มีแต่ถาม
โทรศัพท์
สิบสี่นาฬิกาจุด สองเป็นอะไรบ่ายสอง จะบ่ายสามโมงแล้วนะ โอเคเสร็จจากนี้ก็น่าจะประมาณสี่ห้าโมง
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยเพื่อเดี๋ยวจะมีคนมาอีก
น่ะ
เพราะคนมาเยอะเดี๋ยวเราไม่มีแจกเขา ต้องรีบผัดรีบไป
<laughs> ข้าวผัดปูครับ
ข้าวผัดปูขอบคุณ
ทำแจก
มากครับ
ครับทานให้อร่อยครับผม
<laughs>
นี่จะไปไหนเนี่ยครับ
ผมมารถส่งของครับ
อ๋อ
เลยมาแวะจอดนอน
อ๋อ แวะแวะจอดพักผ่อนนะนะ
<laughs> จอดนอน ทานข้าวครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับ
ครับ
ขอให้พี่ร่ำร่ำรวยรวยครับ
อ๋อคร
คัรับ
บ
โอ้ยนี่ไปบริจาคเนาะ
<laughs> อ๋อ เดินเก็บหูฝากระป๋องเอาไปบริจาค
อ๋อเขาทำความดีเหมือนเช่นกัน
นี่
เพื่อความเร็ว
เหรอ ได้เหมือนกันเหรอ
อ้าวเนี่ย
<laughs>
ผัดกระทะนี้ก็อีกกระทะหนึ่งก็น่าจะ
หมด
อุปกรณ์เราน่าจะ
เกลี้ยง
เกลี้ยงผมก็ผัดกระทะเก่าต่อเลยไม่ไงไม่มีติดกระทะ
ครับ
นี่กระทะเหล็กอะเนี่ย
<laughs> กระเทียมร่วง
กระเทียมเหลือแค่นี้
<laughs>
เอาใส่ไปอย่างละหน่อยแล้วกัน
เออ
ให้รู้ว่ามีกลิ่นนะ เดี๋ยวเรานี่จะผัดก่อนหรือว่าจะใส่พร้อมข้าวก็ได้นะ
ครับ กรุบกรับกรุบกรับ โบ๊ะให้ นี่นี่มีตะกุยตะกุยไปแล้วไปไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อ่าพี่เรากินข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูครับผมอะ เปิดเป็นไหม เดี๋ยว
เปิดใช้เสียงไอ้แผ่นเนี่ย ไอ้แผ่นตัวเนี้ย
ลองเปิดแล้วครับ
แผ่นเนี้ยเขาเรียกแผ่นอะไรนะมันมันจะมีเสียงนก
ใน เอส ดี card
อ่าอ่าอ่าลองลองเนี่ยมันไม่ขึ้น
เอาเหรอครับ
เออเออกดตัวไหนมันถึงจะ มันมีคนรู้เราเป็น
ตอนนี้มันเปิดแล้ว
อ่าอ่าแต่มันจะมีเสียงแต่มันเป็นข่าว
ครับ ลุงไปทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ไปทำอะไรเล่นหน่อย
ไปทำอะไรเล่นหน่อยอ่ะ
อ่าอ่า
ไปทำอะไรเล่นหน่อยด้วยลุงอินดี้ เปิดเสียงนก
มาแนวไหนวะเนี่ย เป็นล่อนกเหรอ
เออมั้ง เหมือนแบบข้าวผัดปูที่แบบไปกินอยู่ริมทะเลเลยนะกลิ่นนะ
มาตัว ไปผัด
ได้
มากล้องมา
ผัดอร่อยไม่อร่อยไม่รู้เดี๋ยวมันไปปนๆอยู่ด้วยกัน
<laughs> อ่าเราไปจีต๊วยจีต๊วยผัด
อ่า
เราน่าจะผัดกระทะนี้กระทะสุดท้ายแล้วมั้ง
ครับ ดูมาสามวันแล้วทำได้แล้วไปไหน
แหมนึกว่าจะไม่ทัก
ผมก้มดู หันไปหายไปไหนวะ
แครอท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 
เนี่ย จุ่ม
อ่ากระทะสุดท้ายแล้ว เนยเนยอยู่เลย
เฮ้ยเหี้ยไม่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 
เป่าไฟหน่อยยกกระทะ ยกกระทะ
เอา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  เออตายแล้ว
นั่นนะติดอยู่นะเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วไหม้แล้วไหม้แล้ว
เฮ้ย
ไหม้แล้วไอ้ตัวไอ้ตัว ไอ้ตัว พวกมันก็หมูไม่ไหม้
อุ้ยทันพอดี
ข้าวข้าวข้าวใส่ข้าวลงไปเลย
เนยมันยังไม่ละลายเลย
เออเนยละลายหน่อยเอายางเปล่า
อ้าวไป
มา เอา
ไป
คุยคุยแน่แน่แน่
ฮะ
ทำเนี่ย
อ๋อ
อ่า นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
แหมโธ่ใคร
เป็นไงความรู้สึก
ใครบอกไม่เมื่อยเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว
เออเออเออเหี้ยหนัก
กระดกกระทะโชว์ไปดีดิ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เกลือซีอิ๊วขาวน้ำตาล
พอยัง
อ่า กระทะนี้ผัดนานๆไปเลยตัว ท้าสุดท้ายแล้วยิ่งนานมันยิ่งดี
อ่ะ
ข้าวมันจะสุกกระเด้งเพราะที่เราผัดตอนแรกผัดเร็วไง เรากลัวไม่ทันแจกไง
ไปไหนแล้ว ไหนนี่
อ๋อผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วค่อยใส่ปูเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไปแล้ว
ขอบๆนะเอาเอาไว้นั่นใส่หน่อยอ่า อันนั้นน่ะมันไม่หั่นอ่ะ
ไม่รู้พี่อ่ะ เหลือไว้ทำไมไม่รู้ไม่เคยใช้นะกระบวยทำกับข้าวเนี่ย
อ่ามันดีกว่าตะหลิวด้วยพี่ว่านะมันไม่เป็น
ได้ถ่ายไปเนี่ย
อันนี้มันถ่ายอยู่วะวะ
ถ่ายอยู่
แล้วเนี่ยไฟมันขึ้นที่อะไรเนี่ย
อ๋อไม่เกี่ยว
โอ้หวาตกใจด้วย นี่เป็นนี่นะครับใต้ทางด่วนนี่เส้นตัดใหม่นะ
ไอ้สีนครินทร์
อ่าอันนู้นมาจากทางร่มเกล้าแล้วไปฝั่งนี้ก็จะไปศรีนครินทร์
เนี่ยด่านทับช้างอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ข้ามไปฝั่งนู้นก็ทับช้างนะพวกคนขับรถชอบมาจอดนอนกันที่นี่นะครับอ่าเขามาจอดพักผ่อนจอดนอนนะคนทำมาหากินนะผัดแบบนานๆเลยไว้ ให้ข้าวแบบว่ามันร่วนเลยอ่ะ
ผ่านทุ่มหนึ่งอะ
อันนี้ผมใช้ข้าวหอมมะลิกับข้าวสาวให้นะมันก็พอดีเราไม่ต้องซื้อ
ไม่ได้ ได้สาวให้มาทุย
สาวให้ <laughs> เดี๋ยวรีวิวรถให้เพื่อนๆบอกพี่ก้องรีวิวรถให้หน่อยครับว่า
เออไปรีวิวรถ
นี่ครับรถผมก็นี่เลยทรงนี้ต่ำๆเตี้ยๆนะครับแม็กก็ ใส่ห้ารูนะครับผมใส่แรปเตอร์หกออกห้านะครับผม ติดฟิล์มดำนะผมชอบนี่ทรงก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็ลำบากหน่อยนะ
ขับเข้าหมู่บ้านทีหมู่บ้านมีสะพานมันปืดปืดปืด
ขับเข้าหมู่บ้านไปแล้ว มันเนี่ยดูดิ เหลือแค่นี้เองอ่ะความต่ำอ่ะ เขาแบบว่า ทำให้ผมนะ remap นะ เอส อาร์ remap นะติดต่อเข้าไปได้ลอง search เข้าไปดูใน Facebook นะ
โอ้ย
อ่าผัดไปนานๆเลยตัว นะ มันหลอกให้มันผัดไปเรื่อยๆนะ ปล่อยให้มันผัดไปงั้นอ่ะ
เฮ้ยได้ยิน
<laughs> ได้ได้ยัง
ไอ้แล้ว
เอาใส่นี่ไปก่อน
จะไหม้เลยเนี่ยไส้กรอก
ผักชีไอ้หอมต้นหอมโรยไปให้หมดเลย อ่าปู
ใส่หมดเลยนะ
อ่า
โอ้ยจุกๆอ่ะกระทะเนี่ย
อ่า
บอกเลยว่าเจมจน
เป็นไงบ้าง <laughs> พี่ไทยก็จะบุก
อุ้ยปูก็เยอะอันเนี้ย
คุยข้างล่างขึ้นมาหน่อยเด็ดดีด้วย
อุ้ยหนัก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 
อ่าเดี๋ยวผมจะช่วยจีต๊วยให้อ๋อ
ได้พริกน้ำปลากับมะนาวหน่อยอ่ะอร่อยเลย
ใช่ เราก็ลืมมามาไง
ไปเดี๋ยวเราเก็บของเลยเดี๋ยวเราเดินแจกพี่เขากัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว
ครับข้าวผัดปูครับโอ้ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับผม
ทานอร่อย
ทานอร่อยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทานแล้วอร่อยนะครับขอบคุณครับ
ได้ record ป่ะนะ
record
มันแปดกล่อง
เดี๋ยวเราก็แจกไปตามทาง
เอาใบขีดหนึ่ง
ขีดเท่าไหร่
ขีดเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทข้าวผัดปู
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ไม่ต้อง
เอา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 ไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณครับคุณขอบคุณครับ
ครับ พอไหมเอาอีกไหมคะเอาเอาขีดหนึ่งครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับทานได้อร่อยครับ
มากครับ
ข้าวครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะ
ครับผม
ครับ
ครับยายทานให้อร่อยครับยายไปไหนเนี่ยครับ
ไปขายของเก่ามา
อ๋อ
ครับผม
ครับดูแลสุขภาพครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับยาย
ครับผมทำแจกครับผม
อะไรครับ
ข้าวผัดปูทำแจกครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่มัด
หมอมัดเก้าอี้
อ๋อใช่ใช่ครับ
อ๋อไปไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับไปไปเต้นต่อ
อ๋อเต้นแอโรบิก
ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ข้าวผัดปูพี่
ฮะ
ครับ
อ่าโน่นอีกคนหนึ่งคนละกลาง
ครับ
ทานให้อร่อยครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ลุงครับ ข้าวผัดปูครับ ข้าวผัดปูครับทำแจกมา
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ลุงไปไหน
ขี่รถเล่น
เอาขี่รถเล่น <laughs> ออกกำลังกาย
ระวังรถด้วยลูก ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็คลิปนี้ก็นะผมกับจีตัวก็มาทำข้าวผัด แจกให้เพื่อนๆพี่น้อง
ลุงป้านะอา
อ่าให้ให้พี่น้องเรา
พี่น้องร่วมชาติ
อ่าพี่น้องกับทุกคนแหละก็เป็นพี่น้องกันหมดนั่นแหละถ้าเรามีเยอะกว่านี้เราก็จะทำให้มันแบบว่าเยอะขึ้นไปเรื่อย
ครับ
มันก็เริ่มเยอะไปเรื่อยนะ
ใช่
ส่วนคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเดิมที่เป็นกำลังใจให้ผมสองคน
ครับ
มาโดยตลอดคลิปนี้ผมสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวิ่งกลับเลย